สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินให้ไปต่อ แต่ดูจากสภาพพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตอนนี้แล้ว ไม่น่าจะไปต่อได้ หรือไปได้อีกไม่ไกลเกินเลือกตั้งครั้งหน้า กรณีเดียว 13 รวมถึงกรณีการเปลี่ยนจุดตรวจน้ำท่วม จังหวัดนนทบุรี กระทั่งยกเลิกไปในที่สุด เพราะกลัวโดนป่าอึและน้ำปลาร้า สะท้อนพลเอกประยุทธ์กำลังอยู่ในช่วงเปราะบาง หวาดระแวงจากปัญหาที่พุ่งเข้าใส่จากทุกสารทิศ พี่น้องสามปอโดยเฉพาะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หลังจากพลเอกประยุทธ์กลับมาทำหน้าที่ นายกเต็มตัว ก็ไม่สนิทใจเหมือนก่อนพลเอกประวิตรจะทำหน้าที่รักษาการนายก 38 วัน การสำรวจของโพลหลายสำนัก ผลพบว่า พลเอกประยุทธ์คะแนนนิยมทางการเมืองแผ่วลงต่อเนื่อง ไม่ใช่บุคคลที่ประชาชนส่วนใหญ่ ต้องการให้เป็นนายกในลำดับต่อไปอีกแล้ว รอดคดี 8 ปีมาได้ แต่ประชาชนสูญเสียความศรัทธา เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในตัวผู้นำ อยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นไวๆ ขณะเดียวกันสภาพภายในพรรคพลังประชารัฐก็ไม่แตกต่าง สสสมาชิกต่างเอาใจออกห่าง ต้องการย้ายออกพรรคเต็มแก่ หาที่ยึดเหนี่ยวใหม่ให้ลงตัวก่อนจะมีการเลือกตั้ง แต่ยังไม่กล้าทำอะไรโฉงฉาง เพราะเกรงใจพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรค ทำได้ก็แค่ติดต่อแบบลับๆ ทำสัญญามัดใจกันก่อน ใครจะอยู่ใครจะไป อย่างช้าปลายเดือนธันวาคม คงเห็นโฉมหน้ากันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม นายพินิจอินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์คงไม่ยอมให้สสทยอยออกทีละคนสองคน เมื่อสภาก็ทำงานไม่ได้ การนั่งมองสสหนีตายทยอยลาออก มันวังเวงและเจ็บปวดกับคนเป็นนายกที่เคยมีอำนาจค้ำฟ้า คนอย่างพลเอกประยุทธ์จะใช้ยุทธวิธีแบบโจโฉที่ไม่ยอมให้โลกทรยศด้วยการยุบสภาก่อน 24 ธันวาคม คืนอำนาจให้ประชาชน อย่างนี้มีศักดิ์ศรีมากกว่าที่จะเหลือตัวคนเดียวพลเอกประยุทธ์ถูกนำไปเปรียบเทียบกับโจโฉตัวละครเอกสามก๊ก ขณะเดียวกันก็เป็นวัตถุดิบถูกเสียดสี บนเวทีนักทอล์กโชว์เรียกเสียงขบขันจากผู้คนมากมาย แวบหนึ่งพลเอกประยุทธ์อาจคิดว่าให้ศาลตัดสินพ้นวาระ 8 ปีไปตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ยังดีเสียกว่า ป่านนี้คงกลับไปอยู่บ้านกับลูกเมีย ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องกลัวถูกป่าอึหรือน้ำปลาร้า ไม่ต้องเป็นผู้นำที่เป็นมุกตลกให้ใครหัวเราะเยาะอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ